สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถักดอกทานตะวันแบบง่ายๆกันนะคะ เตรียมอุปกรณ์แล้วมาเริ่มถักไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เราจะเริ่มจากการถักเกสรดอกทานตะวันกันก่อนนะคะ วันนี้หนึ่งจะเลือกใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ ให้เราทำการคล้องเชือกเป็นวงกลมนะคะ หลังจากนั้น ถักโซ่หนึ่งหลักก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถัก X ลงไปในวงกลมตรงนี้หกหลักค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราทำการรูดปลายเชือกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วรวบห่วงไปที่ X หลักแรกค่ะ ก็จะได้วงกลมแบบนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้จะนับหลักได้ทั้งหมดหกหลักค่ะ แถวที่สองถักโซ่หนึ่งค่ะ ถัก หก วี นะคะ ถัก V ก็คือการแทง X นะคะ ลงไปสองครั้งนะคะ ในหนึ่งหลัก แบบนี้ค่ะ อันนี้คือ หนึ่ง วี นะคะ ต่อไป V หลักที่สองค่ะ V หลักที่สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะ พอเราถักครบหกหลักเรียบร้อยแล้วก็ทำการรวบห่วงไปที่ X หลักแรกค่ะ แบบนี้นะคะ แถวที่สองจะได้จำนวนทั้งหมด สิบสอง หลักค่ะ ถักแถวที่สามเริ่มต้นด้วยการถักโซ่หนึ่งค่ะ แทง X ลงไปในหลักแรกนะคะ หลักถัดไปแทง หนึ่ง วี ค่ะ ทำซ้ำจนจบแถวนะคะ ก็คือถัก หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง วี แบบนี้นะคะ จนจบแถวเลยค่ะ พอเราถักจบแถวก็ให้ทำการรวบห่วงไปที่ X หลักแรกเหมือนเดิมค่ะ สำหรับแถวที่สามจะได้จำนวนหลักทั้งหมด สิบแปด หลักค่ะ ต่อไปแถวที่สี่นะคะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ แทง หนึ่ง วี ไปที่หลักแรกค่ะ หลังจากนั้นถัก สอง เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง ทำซ้ำขั้นตอนเดิมค่ะ แทง หนึ่ง วี แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แบบนี้ค่ะ เราจะทำซ้ำขั้นตอนเดิมนะคะ ไปเรื่อยๆจนจบแถวค่ะ พอเราถักจบแถวแล้วให้ทำการรวบห่วงไปที่ X หลักแรกค่ะ แถวที่สี่จะได้จำนวนทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลักค่ะ แล้วก็ถักแถวสุดท้ายนะคะ โซ่หนึ่งค่ะ หลังจากนั้นให้เราแทง X ลงไปทุกหลักนะคะ จนครบ ยี่สิบสี่ หลักเลยค่ะ พอเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ ให้เราทำการรวบห่วงค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายเชือกนะคะ ดึงปลายเชือกออกมาค่ะ สำหรับแถวนี้จำนวนหลักเราก็จะได้จำนวนทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลักเท่าเดิมนะคะ ทีนี้เราจะต้องเก็บปลายเชือกตรงนี้ให้เรียบร้อยกันค่ะ ให้เราสังเกตนะคะว่า จุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นหลักที่เรารวบห่วงไว้นะคะ เราจะนับจากตรงนี้นะคะ เป็น หนึ่ง สอง แล้วก็แทงไปที่หลักที่สามตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เก็บปลายเชือกค่ะ นี่นะคะ ดึงมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะ ร้อยเชือกให้เข้ามาที่จุดนี้นะคะ มันก็จะเรียบเป็นแนวเดียวกันนะคะ เราจะมานับหลักกันก่อนนะคะว่าถักครบ ยี่สิบสี่ หลักหรือเปล่านะคะ ตรงที่กลัดเข็มไว้ตรงนี้นับเป็นหลักที่หนึ่งนะคะ สอง สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสี่ นะคะ ตอนนี้เราก็ได้เกสรสำหรับดอกทานตะวันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาถักฐานกลีบเลี้ยงของดอกทานตะวันกันค่ะ ให้เราคล้องเชือกเป็นวงกลมเหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะถักโซ่หนึ่งหลักก่อน เสร็จแล้วถัก X ลงไปในวงกลมตรงนี้หกหลักค่ะ พอครบหกหลักเราก็รูดปิดช่องตรงนี้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องแน่นมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องแทงลวดเข้าไปในรูนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เรารวบห่วงไปที่ X หลักแรกค่ะ แถวที่หนึ่งจะได้หกหลักนะคะ แถวที่สอง ถักโซ่หนึ่ง แทง X ลงไปทั้งหกหลักนี้ค่ะ พอแทง X ครบหกหลักแล้วนะคะ เราก็ รวบห่วงไปที่หลักแรกแบบนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นูนๆ เหมือนเดิมค่ะ แถวที่สามนะคะ ถักโซ่หนึ่ง เสร็จแล้วแทง X ลงไปจนครบทั้งหกหลักเลยค่ะ พอครบหกหลักก็ รวบห่วงไปที่ X หลักแรกนะคะ เราจะได้ชิ้นงานในลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราถัก โซ่หนึ่งค่ะ แทง V นะคะ ลงไปทุกหลักเลย V หลักที่หนึ่งนะคะ V หลักที่สอง V หลักที่สาม V หลักที่สี่ หลักที่ห้า แล้วก็หลักที่หกค่ะ พอครบหกหลักก็ รวบห่วงไปที่ X หลักแรกเหมือนเดิมค่ะ แถวที่สี่ตรงนี้เราจะนับจำนวนหลักได้ทั้งหมดสิบสองหลักนะคะ เริ่มต้นแถวที่ห้าค่ะ ถักโซ่หนึ่ง แทง หนึ่ง เอ็กซ์ ก่อนนะคะ ในหลักแรก หลักถัดไปถัก หนึ่ง วี ค่ะ หลังจากนั้นทำซ้ำนะคะ หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง วี ทำซ้ำจนจบแถวค่ะ พอจบแถวแล้วเราก็ทำการรวบห่วงไปที่ X หลักแรกเหมือนเดิมค่ะ สำหรับแถวนี้จะนับจำนวนหลักได้ทั้งหมด สิบแปด หลักด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นปลายเชือกนะคะ เราก็ สามารถ เก็บไปด้านในได้นะคะ ต่อไปค่ะ แถวที่หกนะคะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ ถัก หนึ่ง วี นะคะ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ ค่ะ ทำซ้ำขั้นตอนเดิมค่ะ หนึ่ง วี เสร็จแล้ว สอง เอ็กซ์ ถักซ้ำไปจนจบแถวเลยค่ะ พอเราถักจบแถวแล้วก็ทำการ รวบห่วงไปที่ X หลักแรกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นทำการตัดปลายเชือกแล้วก็เก็บปลายเชือกเหมือนเดิมค่ะ รูดเชือกออกมาแบบนี้นะคะ นับจุดที่เรารวบห่วงตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง แทงเข็มไปที่หลักที่สามค่ะ หลังจากนั้นก็ ดึงเชือกนะคะ เสร็จแล้วเรามานับห่วงนะคะ จำนวนห่วงจะต้องได้เท่ากับ เกสรของดอกทานตะวันก็คือ ยี่สิบสี่ หลักค่ะ นับตรงนี้เป็นหนึ่งนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสี่ นะคะ นี่ค่ะ พอเราได้จำนวนครบ ยี่สิบสี่ หลักเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกับตัวก้านดอกทานตะวันก่อนนะคะ สำหรับลวดพันก้านนะคะ ที่เราจะใช้ก็คือความยาวจะอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรนะคะ ให้เราทำการนี่ค่ะม้วน นี่นะคะ ม้วนปลายลวดตรงนี้ ให้เป็นวงกลมก่อนนะคะ ม้วนให้เป็นวงกลมก่อน เสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ ให้เป็นวงกลมลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วดัด ปลายก้าน เนี่ยค่ะ ให้ได้ในลักษณะ ประมาณนี้นะคะ ก็พยายามทำให้มัน เนี่ยค่ะ เป็นแบบ นี่นะคะ เป็นฐานแบบนี้ค่ะ เราอาจจะบีบ ให้มันกลมกว่านี้ได้นะคะ พอได้ในลักษณะนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เนี่ยค่ะ จะทำการ เสียบก้านเข้าไปแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พยายามจัดลวดนะคะ ให้ ให้มันพอดีกับตัวฐานตรงนี้นะคะ อย่าให้เกินออกมา แนะนำให้เราแต้มกาวนะคะ ลงไป นิดหน่อยค่ะ เราก็จะได้ฐานดอกทานตะวันในลักษณะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการถักกลีบดอกทานตะวันกันค่ะ สำหรับการถักกลีบดอกทานตะวันนะคะ ให้เราทำการนำเกสรดอกทานตะวันนะคะ มาประกบกับชิ้นงาน ในลักษณะนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำการแทงเข็มนะคะ จากด้านบนลงด้านล่างแบบนี้ค่ะ ทะลุ ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้ว เกี่ยวปลายเชือก สีเหลืองนะคะ แล้วก็ถักโซ่ สองหลักค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ถักดับเบิลโครเชต์แทงในหลักถัดไปนะคะ นี่ค่ะ แทงในหลักถัดไป ทะลุทั้งสองชิ้นเลยนะคะ หนึ่งหลัก เสร็จแล้วถัก พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ แทงลงไปในหลักเดิมค่ะ เก็บทีละสองห่วงนะคะ เสร็จแล้วถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ให้เราทำการรวบห่วงนะคะ โดยการสะกิด เชือกสองเส้นด้านหน้าตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นปลายแหลมๆตรงนี้ขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นให้เราทำซ้ำขั้นตอนเดิม ก็คือพันหัวเข็มสองครั้ง แทงลงไปในหลักเดิมนะคะ เก็บทีละสองห่วง พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงไปในหลักเดิม เก็บสองห่วง เสร็จแล้วถักโซ่สองหลักค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำการรวบห่วงไปที่ หลักถัดไปนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้กลีบดอกทานตะวันแบบนี้หนึ่งกลีบนะคะ หลังจากนั้นทำซ้ำขั้นตอนเดิมค่ะ เดี๋ยวหนึ่งจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถักโซ่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงในหลักถัดไปนะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง แทงไปที่หลักเดิม เก็บทีละสองห่วง เสร็จแล้วถักโซ่หนึ่งหลัก รวบห่วงไปที่เส้นสองเส้นตรงนี้นะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง แทงไปที่หลักเดิม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงไปที่หลักเดิม เสร็จแล้วถักโซ่ สองหลัก รวบห่วงนะคะ ในหลัก ถัดไป เราก็จะได้กลีบดอกทานตะวันแบบนี้ค่ะ เราจะทำซ้ำขั้นตอนไปเรื่อยๆนะคะ จน มาถึงประมาณจุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเหลือช่องไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็จะทำการยัดใยสังเคราะห์เข้าไปนะคะ พอเราถักมาจนเกือบจะจบแถวแบบนี้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะทำการยัด ใยสังเคราะห์เข้าไปนะคะ ให้เราเนี่ยค่ะดึงให้ใยฟูๆก่อนนะคะ แล้วก็ยัดเข้าไป เราจะยัดใยเข้าไปให้พองๆประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาถักกลีบเพื่อจบชิ้นงานกันนะคะ พอเราถักโซ่สองแล้วนะคะ เราก็จะมารวบกับ หลักแรกที่เราแทงเข็มไปนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการ ถักโซ่หนึ่งก่อนแล้วก็ตัดปลายเชือกได้เลยค่ะ เราก็จะเก็บปลายเชือกนะคะ เข้าไปที่ด้านในค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาจัดหน้าดอกให้เรียบร้อยนะคะ กลีบตรงนี้เราสามารถดึง จัดทรงแบบนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ พอเราถักดอกทานตะวันแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาพันก้านกันค่ะ ตอนนี้ดอกทานตะวันของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ